สังเกตการแปรงนะฮะการถูไม่ได้ถู รุนแรงนะครับลาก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 มันไปไม่ต้องออกแรงกดมากนะกดมาก บางเจ้าเขาเคลือบสีกันโฟมเปียกไว้ด้านล่างเช่นพวกไนกี้เนี่ยถ้าสีมันลอกเมื่อไหร่ มันจะเกิดอาการดูดน้ำมากขึ้นแล้วโฟมจะเสียเร็วขึ้นนะฮะ ก็ขัดเท่าที่ขัดได้แล้วขัดไปเรื่อยๆเบาๆนะการขัดเบาๆมันก็จะเหมือนค่อยๆดึงออกโดยไม่ ไปทำลายพื้นผิวนะครับใช้สกอตไบรท์เท่านั้นนะฮะ 3M เท่านั้นนะผมลองยี่ห้ออื่นแล้วมันถูกไปเยอะนะครับแต่ งานออกมาไม่เนี้ยบไม่ได้เรื่องนะฮะ แปรง เนี่ยครับแปรงกู้ชีพขนอ่อนขนเริ่มสั้นแล้วเดี๋ยวคงจะต้องเปลี่ยนใหม่ นะอันนี้ก็ ลองดูขนคือห้ามใช้แปรงซักผ้าที่เป็นขนแข็งๆนะ แล้วก็ขนไม่ควรจะถึงจะเป็นขนแบบนี้ก็ไม่ควรเป็นขนหนาแข็งเส้นใหญ่นะครับขอเส้นเล็กๆนิดนึงนะแต่ถ้านุ่มเกินอาจจะซักไม่สะอาดเช่นกัน บีบ น้ำยานะฮะ บีบน้ำยา บีบน้ำยาใส่แปรงนะครับ ถู ทั้งที่ไม่ต้องผมไม่เคยถอดเชือกนะขี้เกียจคือถ้าถอดเชือกทุกวันคงไม่ต้องทำอะไรกินนะ ก็แปรงเข้าไปแปรงตามแนวนะครับอย่าออกแรงเยอะมากเกินไปการออกแรงเยอะมากเกินไปทำให้พื้นผิวของวัสดุมันจะเสียนะแต่เราแปรงให้ทั่วเลยนะครับ แปรงเข้านะฮะแปรงเข้าไปแปรง ให้ทั่ว สันของ heel cup นะแปรง ส้นด้านในแปรงนะครับแปรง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 เข้าไปนะแปรงให้ทั่ว ลิ้น นี่ก็เป็นส่วนสำคัญนะมันซับเหงื่อไว้เยอะก็แปรงลิ้น แปรงด้านใน ลิ้นนะครับเพราะมันจะเหม็นก็ตรงนี้มีส่วนสำคัญแปรงด้านในให้ทั่วนะฮะ แปรงเสร็จแล้ว ถ้าพื้นถอดได้ก็ถอดออกมาแปรงเช่นกันนะครับแปรงนอกแปรงใน เหงื่อเราเนี่ยเหม็นนะมันเป็นตัวการที่ทำให้เหม็นถ้าพื้นในแปรงไม่ถอดไม่ได้เราก็แปรงด้านในนะครับพยายามแปรงวนให้ทั่วครับเสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้วเอาผ้า ซับ ให้หมาดที่สุดนะฮะแล้วก็ไปเป่าพัดลมนะครับ กรุณาอย่าตากแดดนะฮะการเป่าพัดลมคือเป็นการเร่งไม่ให้รองเท้ามันแช่เปียกอยู่นานนะครับ ก็จะยืดอายุก็จะไม่มีอาการของผมรองเท้าผมเนี่ยที่ไม่มีอาการ กาวหลุดกาวเสื่อมน่าจะเป็นด้วยว่าการเป่าพัดลมด้วยนะฮะเพราะว่ามันจะแห้งเร็วกว่าเราตากไว้เฉยๆถ้าตากไว้เฉยๆเนี่ยวันหนึ่งบางทีก็ไม่แห้งนะครับเราเคยลองแล้ว อันสุดท้ายนอกจากไม่ ตากแดด ก็คือการเก็บรองเท้าควรรอให้มันแห้งสนิทจริงๆนะฮะอย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนนะฮะถ้ามันยังแห้งไม่สนิทก็อย่าเพิ่งไปเก็บมันมันจะมีทั้งกลิ่นแล้วก็จะทำให้รองเท้าเสียเร็วนะครับ โอเคครับก็น่าจะได้ แนวทางในการทำความสะอาดรองเท้าแบบมนุษย์ตะขาบนะฮะก็เนี่ยนี่คือรองเท้าที่วิ่งแล้วขัดแล้วนะลองสังเกตดูว่า มันสะอาดเหมือนรองเท้าใหม่ที่คนชอบถามกันว่าทำไมรองเท้าผมใหม่จังนะไม่ใช่ว่าผมไม่วิ่งนะก็ใส่วิ่งทุกวันก็ แต่ทุกคู่ก็คือจะมาล้างแบบนี้นะครับถ้าไม่ขี้เกียจถ้าขี้เกียจก็ยังแนะนำว่าให้เอาน้ำฉีดให้ทั่วนะฉีดให้ทั่ว ล้อถอดพื้นในออกนะครับฉีดให้ทั่วเอามือลูบๆหน่อยนึงแล้วก็ฉีดให้ทั่วซับน้ำแล้วก็ตากไว้นั่นก็คือตากพัดลมเช่นกันนะก็เป็นวิธีที่จะทำให้รองเท้าเราไม่เหม็นนะแต่ดีสุดก็คือจริงๆเอามาล้างน้ำยาซะหน่อยเนี่ยมันจะ ล้างคราบเหงื่อได้สะอาดกว่านะครับแล้วก็จะไม่มีการ สะสมของฝุ่นนะคือการสะสมของฝุ่นเนี่ยบางทีมันซึมเข้าเนื้อมันจะไม่สามารถล้างออกได้แล้วนะแต่ถ้าเราล้างตั้งแต่แรกเนี่ยล้างตั้งแต่วันแรกเลยเนี่ยยังไงก็ออกนะครับ โอเคครับ ลืมไปอีกอย่างนะครับ รองเท้าเปียกน้ำได้นะฮะเนี่ยลองสังเกตดูน้ำนะฮะแต่ ห้ามแช่นะครับอย่าแช่รองเท้าในกระมังการแช่เนี่ย มันจะทำให้กาวหลุดได้ง่ายจริงๆนะครับผมทดสอบแล้ว รองเท้าพังไปหนึ่งคู่นะครับ โอเคครับ